สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูแพรวนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนของครูแพรวนะคะ ครูแพรวจิรพรเมืองงานะคะ วันนี้ครูแพรวจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องรู้จักสระอึนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะเด็กๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มกันเลยเนาะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เรามาดูเนื้อหาบทเรียนก่อนว่า เอ๊ะ เราจะเรียนเรื่องอะไรนะนะคะ อ่า ข้อหนึ่งเลยก็คือตัวชี้วัดนั่นเองที่เราควรจะรู้นะคะ สองนะคะ รู้จักสระอึนะคะ ว่าเป็นยังไง สามก็คือ อ่านสะกดคำสระอึนะคะ สี่ แบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ สี่ข้อนี้คือเนื้อหาบทเรียนของเรานะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ก็คือสิ่งที่นักเรียนควรจะรู้ว่าเราเรียนเพื่ออะไรนะคะ ตัวชี้วัดที่นักเรียนควรจะรู้มีอยู่หกข้อนะคะ ในวันนี้เนาะ ข้อหนึ่งก็คือ อ่านออกเสียงคำคล้องจองและข้อความสั้นๆ ข้อสอง บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน สาม คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ข้อสี่ เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ข้อห้า ตอบคำถามและเล่าเรื่องที่ฟังและดู ทั้งที่เป็นความรู้และความบันเทิง ข้อหก เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้นะคะ ตัวชี้วัดของเราก็มีหกข้อนะคะเด็กๆเนาะ ต่อไปเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครูแพรวจะให้นักเรียนทำอะไรนะคะ ค่ะ ครูแพรวจะให้นักเรียนฟังเพลงสระอึก่อนนะคะ เนาะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงสระอึพร้อมๆกันเลยนะคะ
หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง บัวในบึงมีผึ้งมาตอม ลงดมดอมบัวบานในบึง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงสระอึ อึงบึงจึงดึงขึงให้ตึง ยืนรำพึงนึกถึงปึงปัง หึงหึงมีผึ้งบินไปมา มาเรามาฟังเสียงหึงหึง
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสระอึสนุกไหมคะ ค่ะ ทั้งสนุกและได้ความรู้ด้วยนะคะ เนาะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนมารู้จักสระอึก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ จำไว้นะ สระอึเป็นสระเสียงสั้น อึเนาะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ ข้อสองวิธีเขียนสระอึ ให้เลขให้ลากเส้นตามลูกศรเลยก็คือเหมือนดูที่มือครูแพรวนะคะ ลากมาแบบนี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็เป็นวงกลมนะคะ เนาะ ให้ลากเส้นตามนี้เลยนะคะ ลากข้างล่างก่อน แล้วขึ้นข้างบน แล้วก็เป็นวงกลมนะคะ อันนี้คือวิธีการเขียนสระอึนะคะ ข้อสามนะคะ เขียนสระอึไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ สระอึเราจะอยู่ข้างบนพยัญชนะเนาะ แต่นะคะ ถ้าเรามีพยัญชนะต้นสองตัว อย่างเช่นเห็นไหมคะ คอควายกับรอเรือใช่ไหมคะ เราจะเขียนสระอึเนี่ยไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ คอ รอ อึนะคะ สระอึจะไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สองเนาะ ไว้ข้างบนรอเรือนะคะ ต่อไปนะคะ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเราจะเรียกว่าตัวสะกด อย่างเช่นคำว่าอึ่งนะคะ ออึงออึงไม้เอกอึ่งนะคะ งองูเนี่ยจะเรียกว่าตัวสะกดนั่นเองนะคะ ข้อหกก็คือ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว แล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะคะ อย่างเช่นคำว่า หอมออึกอหมึกนะคะ หอหีบมอม้าเป็นพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ แล้วก็กอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ก็คือคำบางคำจะมีพยัญชนะต้นสองตัว แล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะคะ อันนี้คือ ความรู้เรื่องสระอึนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ เนาะ ค่อยๆจำไปเนาะลูกเนาะนะคะ ต่อไป เรามาอ่านสะกดคำสระอึกันนะคะ ง่ายๆเลย เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับครูแพรวเลยนะคะ คำแรก กอ อึ กึ กอ อึ กึ จอ อึ จึ จอ อึ จึ คำต่อไปนะคะ บอใบไม้นะคะ บอ อึ บึ บอ อึ บึ คำนี้นะคะ ปอ อึ ปึ ปอ อึ ปึ สอ อึ สึ สอ อึ สึ อ่า คำนี้นะคะ หอ อึ หึ หอ อึ หึ รอ อึ รึ รอ อึ รึ มอ อึ มึ มอ อึ มึ อ่า เดี๋ยวเรามาอ่านแบบสอง คำบ้างนะคะ หอ อึ หึ หอ อึ หึ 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 นะคะ มอ อา มา รอ อึ รึ มา รึ อันนี้ผสมสระอาด้วยนะคะ ตอ อา ตา รอ อึ รึ ตา รึ ได้ไหมคะเด็กๆ เนาะ คำสุดท้ายนะคะ อ อึ อือ นอ อะ นะ อึ นะ นะคะ เด็กๆพอจะได้ไหมคะ ให้เด็กๆอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ ลูกถ้าหนูอ่านทบทวนบ่อยๆหนูจะได้นะลูกเนาะนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะว่าเด็กๆสังเกตดูซิเนาะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่เป็น ครูแพรมีแบบฝึกให้หนูเนาะ เป็นเขียนตามรอยปะนะคะ เขียนตามรอยไปเลยนะคะ เด็กๆคัดนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นเขียนตามรอยปะนะคะ ด้านขวาจะมีจุดให้เนาะ ให้เด็กๆคัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ สระอึนะคะ กออึกึ แล้วก็ลงไปถึงข้างล่างเลยนะคะ คัดเสร็จแล้วให้หัดอ่านด้วยเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูแพรวขอฝากไว้นะคะ ให้นักเรียนฝึกออกเสียงนะคะ สะกดคำนะคะ ให้คล่องนะคะ แล้วก็เขียนลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เด็กๆเนาะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ